คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูของ <coughs> ขอโทษค่ะ มาดูของงวด 1 สิงหาคม 67 อันนี้เป็นสูตรวินบนของแอดมินนะคะ อันนี้แอดมินจับวินให้ งวดที่แล้วบนเลขหลักมาเหมือนเดิมนะคะ มันออก เดี๋ยวนะออก บนออก 041 ล่าง 46 <coughs> เลขหลักบนของแอดมิน เข้าไปที่หลักร้อยนะ 0 <coughs> โอ้ย คันคอ ขอโทษค่ะ <coughs> เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะ วินบนของแอดมินเลขหลักบนเข้า0แอดมินจะอธิบายว่าเลขหลักนี้ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวนะคะ แล้วก็สูตรวินบนของแอดมินนะ ทีนี้ที่แอดมินจับตรงโต๊ดให้เนี่ย กรณีไม่เบิ้ลไม่หามเนี่ย หลุดนะ งวดที่แล้วมันมาอย่างนี้มันหลุดนะคะ แต่ว่าแอดมินจะบอกว่าสูตรวินบนแอดมินให้ระวัง <coughs> ล่างมาบ่อยมาก เข้าไปที่46นะ มันเป็นบนน่ะ แต่ว่าวินบนของแอดมินแต่ล่างนี่เข้าบ่อยมากแอดมินเลยต้องบอกท่านนะ ล่างนี้มาบ่อยมากๆ เข้า46สถิติย้อนหลังมีนะ มันเข้าบ่อยมากเลยนะคะ งวดนี้ไม่เข้าจริง แต่งวดนี้เข้า วินเดี๋ยวนะ ล่างมันไปล่าง แต่ว่าเลขหลักของแอดมินไม่เคยพลาดนะ ให้ท่านดูอันนี้เข้าวิน อันนี้เข้า อันนี้มันไปล่าง อันนี้บนวินก็เข้านะ เดี๋ยวนี้แอดมินจะจัดสูตรให้แบบ อันนี้วินบน504เลขหลัก อันนี้หลักไม่ใช่ อันนี้เลขหลักแอดมินจับหลักผิดนะคะ แต่อันนี้เข้านะ เข้าทั้งล่างทั้งบนนะคะ อันนี้แอดมินจับบนวินให้นะ เลขหลักอันนี้ไม่เข้าเพราะว่าแอดมินจับเอาเอง แต่เลขหลักเดี๋ยวนี้แอดมินจะใช้สูตร EP 1นะ EP 1คือเลขหลักบนแอดมินไม่เคยพลาดนะคะ แอดมินจะใช้สูตร EP 1นะ แอดมินจะบอกเลยว่าเลขหลักใช้สูตร EP 1ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวนะคะ มันเป็นแบบนี้นะคะแอดมินถึงจะบอกไว้เลย เลขหลักบนแอดมินจะหันมาใช้สูตรนี้แทน ใช้สูตรอื่นไม่ได้ค่ะมันหลุด นะ เลขหลักจะใช้สูตรนี้เนี่ยสถิติ ไม่เคยหลุดนะคะเลขหลักนะ แอดมินจะให้ดู จะใช้สูตรนี้นะ ใช้สูตรนี้ นะคะ นี่แอดมินจะให้ดูเลขหลักบน นะคะไม่เคยหลุดนะ หลักบน อันนี้บนออกอะไร041อันนี้เข้าที่0เนี่ย หลักบนไม่เคยหลุดนะ หลักบน แอดมินจะใช้สูตรนี้โหมั่วเลยเนี่ย ลายพลอยเลย เนี่ย ใช้สูตรนี้ นี่ ไม่เคยหลุดนะคะ มันต้องมา ไม่มา10หน่วยมันก็มาหลักร้อยนะคะ นี่นะหลักบนนะอันนี้เข้า หลักร้อยอีกอันนี้93 93อันนี้เข้าที่10หน่วยนะคะแอดมินจะใช้สูตรหลักบนอันนี้เดี๋ยวจะย้อนให้ดูเท่านี้นะ แอดมินย้อนให้ดูแค่นี้นะคะนี่คือหลักบน นะคะ เมื่อกี้คือสูตรของแอดมิน แอดมินไม่ เมื่อกี้คือสูตรนะคะ ไหนเองเนี่ย ล่างล่าง บนวิน อ้าว มาเก็บออกเฉยเลย แอดมินจะบอกอธิบายว่าแอดมินใช้สูตร หลักบน ใช้สูตร EP 1คือตรงนี้นะคะ นะ อันนี้ชัวร์แน่นอนยังไงก็มานะคะหลักบน แล้วให้ท่านแคปไว้ได้เลยนะคะ16 สิงหาคม 67บนวิน นะ3ตัว2ตัว คู่โต๊ดนะคะ แล้วก็ แอดมินจะบอกว่าถ้าล่างมาคือแถมนะ ล่างก็ชอบมาด้วยแอดมินบอกไว้เลยล่าง ชอบมานะคะคู่โต๊ด2ตัวแอดมินจับให้นะสูตรนี้นะ นี่คือคู่โต๊ด2ตัวแล้วก็เด่น3ตัวโต๊ด เด่น3ตัวโต๊ดแอดมินเน้นไปที่2ตัวนี้นะคะ2กับ0นะคะ นะให้ท่านดูนะ มันมี2หมดเลยแหละในนี้เพราะแอดมินเด่นที่สุดคือ2แอดมินคิดว่า2กับ0นี่มันจะกอดคอกันมาไม่เป็น2ตัวท้ายมันก็อาจจะเป็นคู่ทาง เข้าใจนะคะหรือไม่ก็2ตัวท้ายนะหรือไม่ก็คู่ทางแอดมินฟันที่ตัว2ตัวนี้ แอดมินบอกเลยคือฟัน2ตัวนี้ นี่นะฟันอันนี้ นะ แต่ตัวอื่นท่านชอบท่านจัดได้เนี่ยคู่โต๊ดนี่มา2คู่ได้นะ คะ งวดที่แล้วของแอดมินมีนะสูตรที่เข้าคู่โต๊ด นะคะเดี๋ยวแอดมินจะให้ดู เนี่ย นี่นะคะแอดมินก็วางแนวทางไปแล้ว ตรงกันเนี่ยงวดที่แล้วเข้าเลย นะคะตรงกัน มันมีตัวที่ตรงกัน นะ มันมีที่ตรงกันนะคะ ให้ท่านดูนะ มาแน่นอนนะแอดมินบอกเลย มาแน่นะคะ ดูมันก็ตรงกัน2นี่ก็ตรงของแอดมินเลขหลักแอดมินตรงกัน นะคะคู่โต๊ดนี่ก็ตรงและแอดมินฟันไป คู่นี้เลย20คู่เดียว ไม่มา2ตัวท้ายบนก็มาคู่ทาง นะคะ คู่ทางหรือไม่ก็2ตัวไปกลับนะคะแอดมินบอกเลย2ตัวนี้ แอดมินเด่นมากคือ2ตัวนี้ ท่านชอบ2ถ้าท่านไม่ชอบตามที่แอดมิน อธิบายท่านจัดเองก็ได้นะ ท่านจัดเองได้นะคะไม่ต้องตามแอดมินก็ได้ แอดมินจับคู่โต๊ดให้ท่านหมดแล้ว เด่นชุดข้างบนลอง นะคะเด่นลองแคปไว้ได้เลยนะคะให้ท่านแคปแล้วก็ไปขยายดูเลยนะ แคปแล้วไปขยาย16 สิงหาคม67บนวิน ล่างมาคือแถมไม่เกี่ยวนะ อ่ะท่านแคปเลยนะคะ แอดมินอธิบายละเอียดแล้วนะ แม่น มา110หน่วย4ตัวนี้สถิติไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียว ตั้งแต่แอดมินทำคลิปมานะคะ2 ปีกว่าตั้งแต่ก่อนวางตั้งแต่ก่อนทำคลิป อันนี้เป็นสูตรหวยดั้งเดิมของแอดมิน นะคะหลักไม่เคยพลาด ท่านหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกนะคะบนถ้าท่านจะวิ่งนะ ท่านหาเลขดับแม่นๆมาตัดออก แล้วท่านวิ่งได้เลย4ตัวนี้สำหรับแอดมินแอดมินฟันตัวเดียวแค่นั้นแหละ แอดมินฟัน2ตัวเดียวในเนี้ย ท่านชอบท่านจัดขัดก็ผ่านนะคะ มันอาจจะไม่มาตัวที่แอดมินฟันก็ได้ใครจะไปรู้ นะคะ แอดมินฟันแค่ตัวเดียว เนี่ยแต่แอดมินก็กลัวมันจะฟันผิดเหมือนกันนะแอดมินถึงให้คู่โต๊ดมาอย่างนี้แต่แอดมินเน้นที่ตัวนี้ตัวเดียวคู่เดียว นะคะชอบก็จัดตามแอดมินท่านไม่ชอบท่านผ่านเลยนะ ไม่ต้องตามแอดมินก็ได้นะคะ โอเคเดี๋ยวแอดมินจะจบคลิปแค่นี้นะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินโหลดเด้อจ้า ช่องเล็กๆแต่ปังนะบอกเลย จัดได้เลยนะคะหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกเด้อ สวัสดีจ้า